สวัสดีค่ะพี่ อันนี้คือไข่อะไรคะ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าว
คลุกกะปิ
หมูกะปิ โอเค เอา ต่างกันยังไงคะ ธรรมดากับพิเศษ
ธรรมดาจะเล็ก สี่สิบห้าเล็กแล้วก็
เล็ก
ห้าสิบห้าใหญ่
โอเค งั้นเอาธรรมดาค่ะ
กี่ห่อคะหนึ่งห่อ
หนึ่งห่อค่ะ
แล้วเอาไข่ต้มไข่เค็มไหม
ไข่ต้มกับไข่เค็ม
เอ่อไข่เค็มนะไข่ไข่เค็มโอเค
ไข่เค็ม ไข่เค็มจะเค็มเกินไปไหมคะ โอเคไข่เค็มหนึ่งด้วยค่ะ อันนี้คือข้าวอะไรคะ
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวกุกะปิ อันนี้ใส่กะปิแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่
รสชาติจะแบบเค็มนิดนึงเหรอคะ
ใช่ใช่เค็มไม่เยอะ
อ่า ค่ะพี่ขอใส่อันนี้เยอะๆหน่อยได้ไหมคะชอบกินเผ็ดๆค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้คืออะไรคะ
กุนเชียง
คนเชียงทอดเหรอคะ
ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรคะพี่
หมูหมูหมู
หมู โอเคค่ะ อันนี้นะคะ
อันนี้ไข่
ไข่
อ่าไข่เจียว
น่ากินจัง
อ๋อเหรอ
ห้าสิบห้าเหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ใส่
ใส่ไข่
ไข่เค็มด้วย
ไข่ อ่าธรรมดาใช่ไหมเมื่อกี้เอาห่อเล็กใช่ไหม
อ๋อ อันนี้คือเล็กใช่ไหมคะโอเค
อ่า ใช่ใช่
โอเคค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้จะมากิน
ข้าวคลุกกะปิ
อืม อร่อย อร่อยอ่ะ เผ็ดเผ็ด อร่อยมาก อันนี้จะกรอบๆครั้งแรกคิดว่าเป็นมะละกอ แต่ว่า กินแล้วแบบเปรี้ยวๆ อันนี้คือมะม่วงค่ะ อร่อยมาก